สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ นี้จะมาชี้แจงเรื่องการสตรีมนะครับ ผมจะไม่สตรีมใน YouTube แล้วนะครับ ใครอยากดูสตรีมผมครับโหลดแอปนี้มานี่ แอปตัว S เนี่ย แอปที่ผมหมุนอยู่เนี่ยนะครับ ให้โหลดมานะครับ และตอนตั้งค่าผมกดเข้าไปในแอปมาพอโหลดเสร็จ มันก็จะมีขึ้น ให้ให้ล็อกอิน Facebook กับ Google นะคุณก็กดกดตรงไป Facebook เลยนะครับ เข้ามาครับ ให้คุณผมจะสตรีมเกมอะไร ผมจะบอกไว้นี่ถ้าจะดูถ้าสมมติผมสตรีม Minecraft นะ คุณก็กดนี่มันจะมีบ้าน แล้วคุณก็กดมาตรงนี้แล้วกดไปที่ Minecraft นะครับ มันก็จะมีสตรีมผมขึ้นอยู่นะครับ ถ้าเวลาผมสตรีมนะ ถ้าผมไม่ได้สตรีมก็อะไรนี่แหละ นะครับ ก็ใครอยากดูสตรีมผมก็มาโหลดแอปนี้ได้ทาง Play Store นะครับ เขียนไปนะครับ ก็มาดูกันเยอะๆนะสตรีมนะครับ ก็ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ